สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันค่ะกับสาวลาค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ก็มาหาน้องค่ะ เสือดมลงงานแล้ว ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วค่ะ เกี่ยวเสร็จไปเจ้าหนึ่งแล้ว มาดูสัปเหร่อลงเกี่ยวข้าว วันนี้น้องก็ออกงานรับจ้างงานแรกนะคะนี่ โอ้ย เกี่ยวดีอยู่เด้ล่ะ โอ้ เพิ่นมาอักกินข้าวงามตัวนี้พี่น้อง ฮู้สึกดีบ่เช่า จากแต่ก่อนจับกุญแจแล้วหรือมาจับจอบแล้ว ไคแน่บ่ ไคอยู่ สุเชา บ่าวเชา โอ้ย แต่ว่า โอ้ หมอก็เกี่ยวหล่อนอยู่นี่ เบื้องต้นเขาค่ะ ไถนาบ่เสมอเลยพี่น้อง ร่องรอยอาจารย์เราค่ะ คันแท้ขาดเลยพี่น้อง สายพานตัวใดอีกเนาะเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปย่างไปเบิ่งว่าสายพานตัวใดอีก ขอบมันคือหลุดออกมาจั่งซี้ บ่แม่นสายพานมันปีนบ่นะ สายพานมันปีนบ่แม่นบ่ สายพานมันปีนแม่นบ่ เออ หรือสายในน่ะ
จักหลวมบ่หลวมแต่มันก็มี
มันเลื่อนมาแบบใดวะ
นี่ดิ มันเลื่อนแบบตูดมาเรื่อยๆ
มันออกมาจากน้อยพุ่นเลยเนาะ มีแนวเฮ็ดนำซุมื้อ เกี่ยวใส่สอบนี่
หม่องเก่า
หม่องเก่า
หม่องเก่า เกี่ยวเขาล่มนะ เรียบร้อย
ล่มน้ำ โอ้ย บ่ล่มดอกซ้ำ
ตัวนี้มันขยับบ่
หืม จักมัน
มันอยู่ซ้ำ
ยังมันเกี่ยว
มันอยู่ซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ย
เขาล่มนี่ที่เกี่ยวยากเลย ล่ม ล่ม ล่มเงยๆ ล่มก็บ่ล่มไปเบิดนะ
มันคือกลางมาเกี่ยว
ไปหยัง
เขางามปานนี้
ย่านหยัง โดดลงมาแล้วไว
เจ้าของเขามายัง เจ้าของนา
โอ้ เขามาเซ็นอีหยังจนว่าพระมาน่ะ สี่ห้าองค์นะมื้อเช้า
แม่นบ่ มึงอันนั้นนะ
ของแถม
เขาเซ็นบอกว่าอย่าให้รถมึงเสียเด้อ
ขนาดเขาเอาหวดหัวหมูวายบุญ
เก้อ
สามสี่
รถใหญ่ก็ยังย่านให้เขาอันนี้เนาะ เขาอีหยังจะงามเท่า
12 ไร่บ่
โอ้
อยู่ข้างในอีกเจ็ด ใส่ไว้กันนี่ เดี๋ยวเราไปติดต่อเกี่ยวเจ้านี่
เออ คันเฮาแล้วเร็วเพิ่นว่า
เอาให้มันแล้วเด้อมื้อนี้ 12 ไร่นี่ ก็ ฟ้าวแก้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเกี่ยว มันคือใจเอาอัน ลูกเตะ ตัวนี้สิบ่สามร่องตัวนี้
ร่องเดียวมันตก
ร่องเดียวมันตกบ่
ร่องเดียวมันตกใส่เฮ็ดหาตัว
เอาบ่แม่น วินมึงมันบ่แน่นตัวเกอ
ฮะ
ก็วินมึงบ่แน่นมันก็ตกว่ะ
บ่เกี่ยวดอก เกี่ยวไว้จนว่า
เชื่อไหมบ้าบดกูยกยังโคเล็กโคเล็กอยู่นี่
โอ้ย บอกให้เอาอันท่อ PVC มาใส่ก็บ่
น็อตจี้ก็บ่มี มันเชื่อมล็อกไว้ ให้แต่
ท่อ PVC มาใส่ถังเขาแหม สายพานมันสิไหม้
อยู่นำกันมาซุมื้อยังบ่ทันฮู้อยู่บ่มัน
อะไรเจ๊
ผู้ตาย
เจ๊สวยนะเนี่ยเจ๊น่ะ
จ่อยละ จ่อยละ อีกหน่อยนึง
จ่อยละ
เดี๋ยวอีกสัก 200 ไร่นี่น่าจะ
โอ้ กินนาเป็นสิว 200 ไร่
ปีนี้อย่าเอาหลาย เอา 300 ก็พอ
น่ะเห็นบ่ เขายังจะไปไกล ไปไกลกว่าเราจะซ้ำ
ไปเอาเกี่ยวมาเล็มให้เขามึง นี่เห็นบ่นี่
อยู่หลังรถอยู่
ไปเอาลงมา เดี๋ยวก็ของหน้าเขามานี่ มาเล็มก่อนผัวมึง แต่เจ้าของเขาหน้าเขามาเห็นนี่
เขายังจะย่องไว้หลายอยู่
เดี๋ยวเขาสิหาย
คันอื่นเขาอุตส่าห์บ่เอา เขาสิถาเอาแต่คันนี้
เขาสิหายให้ไปเอาเกี่ยวมาเล็มไว้เขาเลยนี่
เกี่ยวอยู่บนรถอยู่ไส
นี่นี่นี่
เอา แต่มันอยู่ทั้งรถน่ะ เบิ่งให้แน่ว่ะ
รถนี่บ่มีดอก
มี
อยู่หม่องใด
กับเมื่อวานตัวของเขาไปปาด
ลงไปไว้ข้างล่างแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวโยนไว้นี่
รถดำหมดแล้ววะ
รถดำนั้นมันปากหัก
เป็นของหน้าเขามาปากเลย
มาละติ ไล่เขากลับเฮียนแหม
เขาก็สิเห็นอยู่ดอก แต่แกเขาเกี่ยวอย่างไรก็ยังอาทิตย์หนึ่ง
แม่นคนที่ไปหาให้กูมื้อวานบ่
เออ คนเดียวกัน
คนละฟากคลองกันไหม เออ
เดียวกัน
กูว่าให้มึงไปเกี่ยว แกว่า เออ กะสิให้บ่เกี่ยว เก้อเกี่ยวอยู่ ให้มันแล้วนามันก่อนแล้วอะ
โทรบอกมันเอาค้อนปอนอยู่โพนบักขามมานำเด้อ
มันอยู่ไสนี่
มันไปเอา
จักมันขี่รถไปไส เห็นสวนอยู่นะคะ
โอ้ นี่มันจอดรถอยู่นี่นี่ มันย่างมาเอาของอยู่โพนนี่แหละ
ค้อนปอน
นี่มอไซค์มันจอดอยู่ทางลง
โพนบักขามนี่นะ มึงบ่ได้อยู่โพนบักขามนะ ใครอยู่นี่มัน
เอามาอยู่ทางใน
มันมีป่าอ้อยลัดแล้วแหละ
บัง เถียงนาก็ดีดีนี่เห็นบ่
นอนสบาย
12 ไร่เอาให้มันแล้วมื้อนี้เด้อนี่
เปิดนาแล้ว ซ้ำแล้วเกี่ยวข้าว
บุ้ย เปิดนาแล้วก็ซ้ำแล้ว เกี่ยวให้เขาลมหล่อนนำ
อันนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
แจกหนาเนาะ บอกให้เจ้าของนากลับบ้านบ่ต้องมาเฝ้าดอกว่าสิเดี๋ยวเล็มให้เองว่าสิไปบอกเขาเลย
เอาแต่รถขนเขามาจอดทิ้งไว้
ทิ่มไว้ เจ้าสิไปไสก็ไปเดี๋ยวข่อยเล็มให้เรียบร้อย
ไอ้เปียกเราบ่ว่างเด้อมื้อนี้
ไปใส่
เอาเราก็สิบ่ขนเขาเล่าตัว
คนเขาเล่าอยู่
บ่ฮู้เดี๋ยว
หน้าหอ
เขาเราจักเดี๋ยวหูเดียวนึงแม่นบ่
มีอะไร
ที่ไรข้างอัน
มันคือยางอย่างคือบ่รับด้วย
เจ้าเว้ย
บอกมันอยู่ด้วยเหรอ
บอกว่าอย่างไร
ก็ห้องบอก
อาเจ้า
คุณมันเอาคอนปอนมาอยู่น่ะ
เออพ่อเขาต้องบอกมัน ทำนั่นแหละมึง
กูสิมันเอาเขี้ยวมาให้น้ำแน่กูกันยัง แซมแซมอยู่ไส
มันทันมา
มาแล้ว อันนี้ของหมดบ่ลงหนีเลย
บักแซมมึงอยู่ไส ไปเอาเกียวมานำ
โอ้นั่นหมูแซมอยู่เถียงนั่น
บักแซมเอาเกียวมา มาเล่มซอยกันนี่ แล้วก็สิว่าบักเกอเกี่ยวเขาบ่หล่อน
แซมแลนคืออะไร
แซมเรียน
แซมแลนแซมแลน
บ่แม่นแซมวิ่งไอ้แซมแลน
แลนดีขนาด
มาเล่มซอยกันนี่
กูมึงสิโทรไปหยังหมด มันสิตั้งหน้ามาแล้วมึงสิให้มันกลับขึ้นมาหยังอีกโว้ย
เอาเคี่ยวมาให้แน่ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเกี่ยวข้าวน่ะ อยู่หลังรถกระบะน่ะ
วนอยู่คู่สาหุ่นเด้
บักแซมบ่ มานำกันติ คือมาคนละคัน
มาคนละคัน
ที่มันตั้งหน้าอีหยังแช่มันยังอยู่ผุ่นอยู่เลยเช่า
กูบ่อยากอยู่ใกล้หมู่สูนะเพราะว่ากูเจ็บคอดิแหม
นี่แซมอยู่เถียง
เที่ยงไหนเที่ยงไหน
นั่นเลยมัน
เฮาอย่าใกล้กันเด้ออ้ายเจ็บคอ
เป็นหยัง
บ่ไปบ่แม่นไปทางเขาละติ จะได้สิเป็นจั่งใดก็ให้กูเกี่ยวข้าวแล้วก่อนเด้อสูเด้อโรคภัยรุมเร้า
เรื่องนี้ เรื่องจริง
กันนั่นเด้หลังรถ
มีสองแล้วว่าซื้อข้าวกล่องไม่ฉันผู้เดียว
อ้าวเวลาเขาถามบอกว่ากินดอกมาซ่าน
นี่ว่ายามเขานี่ว่าเอามาให้เขากิน
กันนั่นเด้เอามาให้กัน แต่ย่างเอาไปจ้ะ
มื้อนี้ก็ห่อป่นตัวใหม่มันกิน
ตะอันตำเอียง
ป่นปลาดุกกับทอดลูกชิ้น
ปลาแดกปลาแดกซับ แล้วก็แหนมทอดไก่ทอด ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ
พ่อใหญ่เป็นจั่งใดเก้อ
ให้แน่แล้ว
เออ
ย่างได้แล้วกินข้าวแล้ว
เออมีแฮงมีแฮงแล้วล่ะ คันว่าเลาย่างได้ล่ะ
ลูกพี่เฮาอะคนเร็วเร็วเลย
<laughs> มันก็คือมึงนั่นแหละ
เพิ่นสิขุดกระแทเลยเพิ่นยืนซ่อมนะซ่อมอีหยังเขา
อ้าวกำลังเลงอยู่แบบเหมือนวันนั้นอ่ะ
กูถามว่าเช่ามึงใส่สายพานจั่งซั้นติ บ่ทีแรกกูบ่รู้ว่ามันปีนนะกูว่ากูนึกว่ามึงกลับลายมันมีกลับลายจั่งซี้นะเก้อ
อืม
อ๋อนี่นะ
เออกูย่างลงมาแล้วได้เทื่อนึงกูย่างขึ้นไปคือกูไปถามบักเช่ากูก็เลยลงมาอีก มันว่าแม่นบ่มันว่าแม่นบ่มันก็บ่มาเบิ่งลูกพี่มันเด้
หนังเซย
ก็คือวันนั้นแหละมัน
กูว่าเห็นขอบสายพานอิหยังมันหลุด
ไม่ขุดกันแท้อยู่ผิดแต่มาขุดทั้งผีใหม่
ก็เลยย่างมาเบิ่ง ตอกอัดเข้าไปคัน
ขุดกระเทียมันขุด
แน่นๆน่ะ
แน่นอนเนี่ยมันขุดทางเดียวเด้ทางหนึ่งมันบ่ขุดเด้
เดี๋ยวมันกินแกนกินเผาอีก
กระเทียแนวไหนของมัน
ปัญหาเลย
มันว่ามันสิทับเขามันก็เฮอะออกติ โอ้ลูกพี่กูก็ได้
อย่าฟ้าวฮ้าย เดี๋ยวมันลาออกกลางทางนะมึง
ตายเด้
ก็ขู่มันเอา ถ้ามึงลาออกกลางทางนี่ กูบ่จ่ายค่าแรงมึงเด้ ตั้งแต่มึงเฮ็ดมา เฮาก็ขู่มันเลย มันก็เกี่ยวเลย มันก็ยึกยักยึกยักยึกยัก คอนโทรลติ เขามันยาวเนาะ ต้องยึกยักเลย เดี๋ยวไปสั่นนะ เรียบร้อยเด้นี่ เขายาวปานนี้ ติดปากติดคอนี่เลย อุ้ย เห็นเขาแล้วก็ย้าน ยืมลูกบล็อกเบอร์ 19 เนี่ย มีหลายบ่ มึงได้ใส่วันนี้
บอลมา โอ้ อันนี้มาก่อนเฮ้ย อันนั้นไหม หกเหลี่ยมไหม
รถกูบ่มีกุญแจพออัน จะมันอยู่ไสเบิด
เอากลับพากันเอาใส่กระคูไปมื้อนั้นที่ว่าไปอัน
คันบักอัด
เสียเบิดแล้วบ่
นี่นำบักอัดมั้ง